แมมมอสนี่คือแถมไปเลย เดี๋ยว <laughs> ตั้งใจจะตอนแรกพาร์ทบิดจะเป็นแมมมอสอะแต่ว่า ดันมา อัดคลิปแล้วเสียงพูดไม่เข้าซะงั้น อ่ะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าสนใจเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมขอตัวนี้ดีกว่านี่ตัวดุกดุยดุกดุยเนี่ยมา ดูดิดูดิอู้ยหมุนหมุนหมุนนะครับ ไอ เอามาเลยหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ อุ้ยสีสวยมากตัวนี้ควรเป็นตัวแม่ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเราเลือกระหว่างตัวแม่กับตัวพ่อได้โดยที่สีมันเปลี่ยนเว้ย มีงี้ด้วยปะ โคตรเจ๋งครับโคตรเจ๋ง น้องเขาอยู่เป็นฝูงแน่นอนเขาเป็นสัตว์เล็กนะครับไม่รู้อะไม่ได้ดูข้อมูล ถ้าเราปรับให้น้องตัวเล็กลง <laughs> โอ้ ดูเหมือนพวกนั่นเลยอะ ไก่ย่าง5 ดาว ตายละน่ากินเหลือเกิน นี่เนี่ยตัวเล็กมาตัวนึงแล้วก็ ตัวแม่มาตึงตัว ถ้าตัวใหญ่เป็นยังไงโอ้ทำไมมันดิ้นเยอะจังวะ <laughs> อยู่ไม่สุขเลย อ๋อตัวแม่ตัวนี้สีนี้เอ้ยสีสวยมาก สมกับเป็นตัวแม่นะเนี่ยเอ้ยอยู่เฉยๆดิ <laughs> อ๋อนี่ตัวพ่อโอเค นะ